สวัสดีครับ <coughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่วัด บึงนางรองนะครับ จังหวัดพิจิตร ถึงวัดบึงนางรองที่เรียบร้อย งานฌาปนกิจคุณพ่อเกิดชาวเพชรนะครับ นี่เป็นวัดที่ วัดทางจังหวัด บรรยากาศนะครับให้ชมบรรยากาศที่วัด บึงนางรอง <coughs> ท้าว วิรุณปัก วิรุณปัก อันนี้โบสถ์เก่า มาดิ ไหว้พระ ในอุโบสถ พระหงส์เลย โอ้โห ก็เป็นวัดเก่าโบราณนี่เนาะ <coughs> เป็นวัดเก่าโบราณ สาธุสาธุ200 กว่าปี โอ้ ธรรมบูชา
มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโลกนาถา อภิปูชายติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
อันนี้พิพิธภัณฑ์ อ่านไม่ออกตัวเล็ก โอ้โหพระเยอะมาก นะระฆัง พ่อสุโขทัย
แสงเยอะไปหน่อย